ของดีมาอีกแล้วนะครับ BMW R9T Pure รถคันนี้ปี 2022 กับเลขไมล์ 10,000 กิโลนะครับเพื่อนๆ ได้ท่อ Akrapovic ไทเทเนียม full ท่อเดิมเรามีให้ คอท่อเดิมเรามีให้ สีฟ้าสวยงามมากเลยนะครับ Teal Blue Metallic Matte ราคาป้ายแดง 700,000 กว่าบาทวันนี้ 459,000 บาท มาครับมา เลขไมล์ 10,000 กับ 8 กิโลนะครับ มาฟังเสียงท่อ full กันหน่อย โอ้โห มาแป๊บนึง สวยๆ ครบๆจบๆนี่ Teal Blue Metallic Matte โคตรหล่อบอกตรงๆ มา กระจกซ้ายขวาตาแสงยังดีนะครับ ทรงเลสโซมาชิวหน้าคาร์บอน การ์ดออยมีให้ คอท่อไทเทเนียมเงาเงาลุงๆเลยนะครับเพื่อนๆ คอท่อเดิมและก็ท่อเดิมเรามีให้ตีนเป็ดมีมาให้ด้วย ดูท่อกันนิดนึง นี่ Akrapovic นะครับไทเทเนียมเลขสวยด้วย 666 เอาไปเลย สวยเนียนกริบทุกจุด ไรหาอยู่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ ออกใหม่คันนี้จะแสนกว่าบาท โอ้มาฟังคันวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อีกครั้งคันนี้เราเปิดไว้ 459,000 บาทเท่านั้น เอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับ location และเบอร์ติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ โทรหาแชมป์ได้เลย ถ้าถูกใจจัดไปครับ